สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เย็นๆชมงาน สวยๆอีกหนึ่งผลงานนะครับ วันนี้คุยกันเรื่องปีกนกปรับองศาของ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับผม ผลงานที่ บอกได้เลยว่าเป็นผลงานคุณภาพอีกหนึ่งผลงานนะครับผม อธิบายให้ฟังว่าทำไมปีกนกปรับองศา ทำไมต้องมีปีกนกปรับองศาครับเพื่อนๆ นะครับก็ ชุดนี้ครับเป็นการเปิดช่องว่างของ ปีกปรับองศาเพื่อที่จะให้ระยะยืดมากขึ้นนะครับผม แล้ว ระยะยืดมากขึ้นก็ทำให้นุ่มขึ้นชัดเจนนะครับผม พร้อมกันการปรับองศาก็คือ ลูกหมากจะถูกปรับองศาด้วยนะครับผมแล้ว ปรับองศาเสร็จแล้วคราวนี้ทำให้มุมองศาได้ยืดได้มากขึ้นนะครับผมระยะยืดก็จะเหลือนะครับคือชุดตัวนี้นะครับผม ยัง ก็สามารถยืดได้อีกนะครับมุมลูกหมากก็สุดแล้วยังไม่งัดนะครับทำให้มีความทนทานนะครับผม ตรงตามโจทย์ที่เราต้องการนะครับชัดเจน นะครับพร้อมกันในงานมีอะไรบ้างนะครับผม มี ปีกนกมีบูทนะครับแล้ว ชี้ให้เพื่อนๆดูอีกอันหนึ่งนะครับชิ้นนี้ครับเป็น drop กันโคลงลงมานะครับให้มีระยะ adjust ของตัว กันโคลงกับระยะห่างของเพลานะครับผม ระยะห่างการยืดยุบก็จะ ไม่ติดปัญหาใดๆเลยนะครับผม ชุดงานที่ร่วมกันกับชุด drop เพลานะชุดปีกนกนะครับ พร้อมกันก็มีชุด drop เพลามาด้วยนะครับผมคือหนึ่งชิ้นของชุด drop เพลานะครับ งานก็จับถอดแล้วก็ประกอบเลยชิ้นงานสวยงามแข็งแรงครับเพื่อนๆนะได้ความสูงในระดับที่ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับผม ศูนย์องศาดีเยี่ยมครับอ่าเดี๋ยวดู นะครับ ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังอีกทีครับเพื่อนๆได้อะไรอีก นะครับชุดหลังได้เป็นก้อนรองปรับองศาครับอืม อืม ชุดหลังได้เป็นก้อนรองปรับองศานะครับมุมองศาของเพลาดีเยี่ยมมีตัวต่อวาล์วเบรกนะครับ สำหรับ ดี โฟร์ ดี แหนบเขามีอยู่สี่แผ่นนะครับเพียงพอสำหรับ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองปรับองศาตอบโจทย์ให้ดีเยี่ยมนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดนะครับสูตรนี้ถือว่า เด็ด ไม่ธรรมดานะครับได้ความนุ่มหนึบขับดีนะครับ โอเค ขอบคุณครับ